สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขมราฐค่ะ เรากำลังจะไปเดินถนนคนเดินนะคะ เพิ่งจะแต่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จค่ะ ครั้งแรกที่เราจะมาเดินนะคะ กำลังจอดหาที่จอดรถ เดินมาสิ <laughs> มันเป็นอะไร <laughs> ทำไมมันเดินอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเลาะดูนะคะพี่น้องค่ะ เราไม่เคยมาเหมือนกันค่ะ ครั้งแรกที่จะเดินนะคะ เขาฟ้อนเสร็จหรือยังนี่ เพิ่นฟ้อน6 โมง ตอนนี้มันก็เลยแล้วมั้งเนาะ อีก8 นาที โอ้ยใกล้แล้วใกล้จะฟ้อนแล้วเธอ ไปเร็วๆ ไปดูเขาเจ้าฟ้อน เอา ใช่ไหมกำลังฟ้อนแล้วน่ะ โอ้ย นี่นะคะ ถนนคนเดินเขมราฐนะคะ บรรยากาศวิวสวยมากเลย ท้องฟ้าแบบ สีคราม ดูนางอำมาลา มามามา ป่ะป่ะป่ะ เดินกันค่ะ
หัวใจสายมันปนปีว่าถ้าเสียทีแล้วหนุ่ม
แบงค์ร้อยไม่ได้เหรอ
ไทย
อ่ะ ไม่ได้ถึงดอกจ้า
ครับขอบคุณมากครับ เป็นที่เลิศ เป็นที่เลิศ เป็นที่เลิศ
จ้าขอบคุณหลายๆเลยค่ะ จ้า ถึงแล้วค่ะ อันนี้ถนนคนเดินนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ถึงที่ที่เขาฟ้อน นู่นข้างหลัง ตรงไหนที่เขาฟ้อนกันน่ะ ยังไม่ถึงใช่ไหม
เขาฝากซองไว้
จ้า รีบลงเลยบะ
รับประกันอร่อยยันก้างตัวนะครับเลือกกันก่อนจ้า
อร่อยยันก้างเลยนะคะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าถึงหรือเปล่าคนเยอะมากเลย สุขเขมราฐที่เขมราฐ ผ้าถุงสวยนะ
เจี๊ยบ เอามาลาอยู่ไหนเนี่ย
คะ นู่นๆข้างหลัง มาแล้ว คนเยอะมากเลย คนหลายหลายพี่น้องคนหลายอีหลีเนาะโอ้คนหลายมากเลย ไหนไหนตรง อ๋อ ขออนุญาตเด้อ
ก็เจ้านั่งอยู่หัน
ฮะ
ไม่นั่งเดินก่อน
ใช่ไหม เออ ขอดูกัน อ๋อกำลังตั้งขบวนเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังตั้งขบวนนะจ้าโอ้ยเป็นบุญตาได้มาเห็นนะคะครั้งแรกเลยค่ะ
ยูทูบเบอร์ ได้ ถ่ายวิดีโอ พี่ถ่ายเก่ง พี่ถ่ายเก่งยูทูบเบอร์
อ๋อ
ยังไม่เริ่มไม่เริ่ม
ไหนสองสาวไปทางไหน อะ สวยงาม
ยังไม่เริ่ม
สวยสวย หลายคนบ่ค่ะโทษด้วยจ้า โทษด้วยจ้า โอ้ยสวยงามมาก ขอโทษด้วยค่ะคุณแม่ งามนะค่ะงามนะค่ะลอยกระทง งามเนาะงามเนาะ โอ้บุญตาได้มาเห็นค่ะ โอ้ยคุณแม่นี่งามมากสวยค่ะคุณแม่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาคือบ่นอนอยู่
อ๋อ หลายค่ะหลายหลายเพิ่นตั้งขบวนแล้วจ้าเพิ่นกำลังสิฟ้อน สวยค่ะ จ้าสวยสวยค่ะ น่ารักด้วยค่ะคุณแม่
สวย
<laughs> จ้าฝากเข้าไปเบิ่งหน่อยด้วยจ้าช่องเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าด้วยจ้า <laughs>
จากเพชรลำโขงจากโรงเรียนเขมราฐวิทยาคม
โอ้โฮ อ๋อขอบคุณค่ะ ว่าคนหลายแฮง คนหลายหลายพี่น้องอุ๊ยเข้าไปโซนข้างในข้างใน
เต็มอิ่มสุดมันกับศิลปินวงดังซากุยะวาไร
เดี๋ยวจะพาย่างเขาเลาะไปเบิ่งเดี๋ยวพาเพิ่นไป พาไปดูเพิ่นขบวนเพิ่นฟ้อนก่อนค่ะ
จ้า
ยังไม่6 โมงวันนี้ยัง6 โมงหรือยังนี่
ยังค่ะ
<laughs> ทำอะไรอะ
ไก่ญี่ปุ่นค่ะ
ไก่ญี่ปุ่น
โอเคค่ะแคป
ได้แล้ว
อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายสามคนให้หน่อยพี่หมอ
โอ้โฮ กำลังตั้งขบวนจ้ากำลังเตรียมสิฟ้อนแล้ว เพิ่นสิฟ้อนแล้วจ้า
ยินดีต้อนรับสู่อำเภอเขมราฐดินแดนแห่งความเกษมสุขนะคะ สำหรับรายการแสดงที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้เป็นการแสดงจาก ชมรมร้องเล่นเต้นรำ ซึ่งเป็นชมรมที่ เริ่ม ก่อตั้งมาร่วมคู่กับถนนคนเดินนะคะเราร่วมกันขับเคลื่อนมาปีนี้เป็นปีที่10นะคะ เท่าที่สังเกตดูด้านหลังนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่สูงอายุ60ขึ้น60 70 80ก็มีนะคะแต่วันนี้ท่านไม่ค่อยสบายนะคะแต่ทุกคนมาด้วยใจเป็นชมรมจิตอาสานะคะไม่มีค่าจ้างค่าแรงอะไรทั้งสิ้นนะคะ วันนี้รู้สึกว่าเป็นที่น่ายินดีที่แขก นะครับมาเยี่ยมมาเยือนชาวเขมราฐเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าหากว่าท่านได้มาครั้งนี้แล้ว ครั้งต่อไปท่านก็คงจะให้เกียรติมาเยี่ยมเยือนเขมราฐอีกครั้งนะคะ กับช่วงแรกเราจะรำให้ท่านได้ชมอยู่5ผลงานเพลงเพลงแรกเพลงเปิดก่อนนะคะเพลงแรกเราจะยังไม่อนุญาตให้แขกเข้ามานะคะเพราะเป็นเพลงช้ามันไม่ค่อยสนุกค่ะ แต่เพลงที่สองขอได้โปรดนะคะเข้ามาทุกท่านนะคะ <laughs> เพลงที่2 3 4 5นะคะ มาช่วยบังให้หน่อยว่านางรำรำค่อยถูกกัน ซ้อมทุกวันนะคะแต่รำไม่ถูกกันสักวันค่ะ <laughs>
อะไรอ่ะ บราวนี่10 บาทเหรอ คุณนางชิมแล้ว คนเยอะมากเลย คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย คนหลาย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  ของขายก็หลายมาก อ่ะเข้าไปข้างในนี่มันเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูข้างในว่าจะมีอะไรมั่ง ไปตรงที่เช็คอิน ครับ
จำหน่ายสินค้านะครับก็ขอให้ขายดิบขายดี
ค่าของดี
ทุกๆร้านเลยนะครับนะ
300
ก็
โอ้ย
ฝากเรื่องความสะอาดด้วยนะครับขยะในมือนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าไม่เห็นที่ทิ้งฝากพ่อค้าแม่ค้าเราทิ้งได้ทุกร้านนะครับพ่อค้าแม่ค้าเราใจดีนะครับนะ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ
แล้วก็ถ่ายช่วงนี้ก่อนแล้วค่อยไปต่อต่อตรงนั้น
นักท่องเที่ยวอยากใช้บริการห้องน้ำอยู่ด้านหลัง จุดประชาสัมพันธ์นะครับเรามีห้องน้ำไว้คอยบริการนะครับ
เออ
โอ้เงินเต็ม
ข้าวจี้เฮ้ยข้าวจี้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 ข้าวจี่นะคะข้าวจี่เห็นไหมข้าวจี่ <laughs> สายมองเช็คอิน มองเช็คอินอยู่ตรงไหน ใช่พี่หมอน อ๋ออันนี้เป็นโรงแรมเหรอ
เยอะจังเลยเนาะ อ่ะ
อ๋อ
ร้านอีหยัง อันนี้คืออีหยังเนี่ย
โรงแรมเก่า
โรงแรม
สุขสงวน
สุข สงวนเออดูดีๆเนาะ
เออเป็นบ้านเป็นโรงแรมไม้เมื่อก่อน
บ้านเฮาเขาเนี้ยมันเนี่ยตำหูพะนะ
แถวเนี้ยตำหุกใส่
นั่นดิกวักกวัก
อาร์คอาร์ค
อักอัก
เออ ไหนตรงจุด
เออนี่เป็นบ้านเก่าเมืองเก่าเหรอ
เช็คอิน อ๋อ
โอ้สมัยก่อนเนาะเขายังอนุรักษ์ไว้เลย
เออ เป็นบ้านไม้ตั้งแต่สมัยก่อนเขาไม่ได้รื้อเนี่ยนะ นะ
เป็นเมืองเก่าอะเนาะ
เออ เออเออ
เป็นเมืองเก่ายังเมืองไม้เมืองอะไรเลย
เออเราไม่เคยได้เดินมาเลยเนาะ
เออ
นั่นไงขึ้นไปข้างบนได้นะ
เมือง ทางบ้านเขาเมืองเก่านะบ้านเรายังมี
ก็ขอความร่วมมือนะครับขยะนะฮะขยะในมือนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าไม่เห็นที่ทิ้งนะครับฝากพ่อค้าแม่ค้าเราทิ้งได้ทุกร้านนะครับ
ตรงนี้ จุดเช็คอินนะคะอันนี้จุดเช็คอินนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเราใจดีนะครับนะขอความได้ครับได้ทุกจุดนะครับขึ้นไปชมได้เลยนะครับไปเช็คอินไปถ่ายภาพนะครับ เราต้องขอบคุณนะครับตามทางการท่องเที่ยวให้เรานะครับมาเช็คอินมาถ่ายภาพแล้วก็มาลง
จ้า
ที่มาเที่ยวถนนคนเดินนะครับมาเช็คอินมาถ่ายภาพนะครับ
วันนี้วัน
มาสร้าง คอนเทนต์นะครับทำให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักถนนคนเดินนะครับนะ
พี่น้อง คนเยอะมากคนหลายหลายเด้อค่ะคนหลายแหงค่ะ
เดี๋ยวรอช่วงรำช่วงที่ 2นะครับบริเวณนี้นะครับคนจะเยอะบริเวณนี้ประมาณ1 ทุ่มประมาณ1ทุ่มนะครับ
อ๋อช่วงที่สอง คงไม่ได้อยู่แล้วค่ะจะไปงานต่อ อันนี้เราเดินอยู่ อามาลาขึ้นไปดูบ้านไม้ข้างบน
รอบแรกไปหรือยังครับเขากำลังรำอยู่
ไปแล้วจ้ะไปแล้ว เดี๋ยวจะไปนั่งรถม้าก่อน นั่งสามล้อก่อนนะคะ พี่มาน <laughs> พี่มาน นั่งสามล้อ อาย มานั่งสามล้อเล่นๆกันนะ โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
ป่ะ
คลาสสิก
คนเยอะมากเลย อยากกินกุ้งอ่ะ อยากกินกุ้งก็ไปเอาติ ไปเอาวะ
ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะครับนะขอให้มีความสุขนะครับมาเที่ยวดินแดนแห่งความเกษมสุขนะครับ ที่
อะไรกูไม่กิน
ถนนคนเดิน มาสัมผัสบรรยากาศอ้อมกอดเขมราฐนะครับนี่ มาได้ทุกวันเสาร์เลยนะครับทุกวันเสาร์เลยตั้งแต่เวลา
นี่นู่น กินข้าวจี้พุ่น
ลำรอบที่2จุดนี้ครับนะเวลา 19 นาฬิกานะครับ ไปเดินชมชิมช็อปรอบรรยากาศการแสดงนะครับนะ
ไป
ค่อยมา สัมผัสบรรยากาศการแสดงรอบที่2
พี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เลยด้วยค่ะขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วยค่ะเด้อ
ขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุน จุด
วันนี้พามาเดินถนนคนเดินเขมราฐค่ะ
ประจำพันเรา หลายๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผัดไทย 20 นะครับโอ้อร่อย
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อคิวยาวเลยนะครับผัดไทย 20 นะครับ